ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราก็กำลังจะมาพูดถึงนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับในบ้านครุฑในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครุฑครุฑno Groot โอ้ถ้า Groot เนี่ยจะเป็นมนุษย์ต้นไม้นะฮะในภาพยนตร์พวก Marvel นะครับผม VASE Vase โอ้โหนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นภาษาอิตาลีนะครับผมครัวไทยก็เรียกว่า chicken ส่วนครัวฝรั่งก็เรียก panty จะบ้าเหรอครับนั่นมันไก่กับกางเกงในนะครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.
โอ้แม่นะครับ Home sweet home บ้านมันช่างหวานหวานนะครับ ก็ไม่ได้เป็นปลวกนะครับ จะมากินบ้านตัวเอง แต่มันก็เป็นวลีที่แปลว่าบ้านแสนรักบ้านแสนอบอุ่นนั่นเองครับ หลายคนก็จะชอบถามเนี่ยนะครับ สงสัยจังเลยเนี่ยนะครับว่าเฮ้ house กับ home มันต่างกันอย่างไร ไม่ยากเลยนะครับ house มันก็คือบ้าน home ก็คือบ้านนั่นเองครับ <laughs> ไม่ได้กวนนะครับ แต่ก็กำลังจะบอกว่ามันก็คือบ้านกับบ้านแต่โอเคเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า house เนี่ยนะครับก็คือบ้านหลังหนึ่งแต่อาจจะเป็นแค่เหมือนบ้านหลังหนึ่งที่แบบบ้านทั่วไปบ้านของใครก็ไม่รู้ แต่ home จะเป็นบ้านที่รู้สึกเหมือนกับมีความผูกพัน มีความอบอุ่น ซึ่งมันก็จะมีวลีหรือสำนวนนะครับก็คือ A house is made of brick and stone. House เนี่ยทำมาจากอิฐและหินนะครับก็คือพวกปูนเปินต่างๆเนี่ยนะครับ But a home is made of love alone. แต่ home เนี่ยทำมาจากรักความรักความอบอุ่นล้วนๆนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราก็กำลังจะมาพูดถึงนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับในบ้านเห็นไหมครับ หลายคนก็สงสัยอยากรู้ว่า house กับ home ต่างกันอย่างไร แต่คำถามคือแล้วทำไมไม่สงสัยแบบนี้กับอีกหลายสิบอีกหลายร้อย หรืออีกหลายพันคำ วันนี้นะครับเราจะบอกนะครับว่าถ้าคุณนั้นอยากจะเก่งภาษาอังกฤษนะครับ ผมพูดเสมอว่าคุณจะต้องเรียกสองช่างมาซ่อมนะครับ ช่างสังเกตก็คือ observant นะครับ observant ก็คือแหมเราก็ observe อะไรรอบๆตัวนะครับ หรือจะเรียกว่า monitor ก็ได้ เพราะว่าตัวเงินตัวทองก็เรียกว่า monitor lizard นะครับ เพราะมันคือสัตว์เลื้อยคลานสี่เท้าที่ชอบ monitor นั่นเองนะครับ <laughs> สังเกตที่ฝรั่งเขาคุยกันสิครับ สังเกตภาษาอังกฤษในหนังเขาคุยอะไรกัน สังเกตเพลงเขาคุยอะไรกัน หรือแม้กระทั่งสังเกตสิว่า เอ๊คุณคริสเนี่ยจะพูดอะไรในคลิปแต่ละคลิปเป็นต้นนั่นเองครับ ช่างที่ 2 คือช่างสงสัยนั่นเองนะครับ ช่างสงสัยก็คือ inquisitive นั่นเองนะครับ หัดอยากรู้อยากเห็นอยากถามนู่นถามนี่ เช่น house กับ home ต่างกันอย่างไร แต่อยากจะบอกนะครับ บางครั้งเนี่ยก็ไม่ต้องรอผมตอบก็ได้นะครับ เพราะว่า <laughs> ไปที่ Google ก็ได้ เพราะบางครั้งไปดู Google เถอะครับ เพราะกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับก็อยากจะบอกนะครับ ช่างสังเกตกับช่างสงสัยจะเป็น 2 ช่างที่จะมาซ่อมภาษาอังกฤษของคุณ วันนี้จอร์จขอเสนอนะครับนวัตกรรมใหม่นั่นคือ 3F ในการเก่งภาษาอังกฤษครับ F ที่ 1 คือ focus focus คืออะไรครับ การมุ่งเน้นหรือเจาะจงไปที่ที่ใดที่หนึ่งหรือศัพท์ศัพท์หนึ่งหรืออะไรบางอย่าง อย่างจดจ่อถูกต้องไหมครับ focus นั่นเองครับสองเลยนะครับก็คือ follow follow ก็คือตามมันไป <laughs> นะครับ และ 3 ก็คือ finish ก็คือเสร็จกับมันหมายถึงกับศัพท์นะครับผมนะฮะกับเสร็จกับศัพท์นะครับ คือจบกับมันให้ได้นะครับ คือต้องจำให้แบบจบๆเนี่ยนะครับ ดังนั้นเราจะบอกนะครับว่าวันนี้เราก็ต้องหัดโฟกัส เช่นมาเรียนภาษาอังกฤษกับผมอย่าลืมนะครับ ตอนนี้เรามีคลาสออนไลน์กำลังจัดขึ้นอยู่นะครับ เพิ่งเรียนกันไปแค่ 2-3 ครั้ง ยังเหลืออีกประมาณ 10 ครั้งเนี่ยเข้าทันนะครับ เข้าทัน 999 บาทเนี่ยนะครับ กับ vocab for conversation ศัพท์เพื่อสนทนา โอ้โห เรียนกับผมแบบ live นะครับ แบบ Facebook Live แล้วก็เป็น Zoom class นะครับ เราจะสอนศัพท์กันเยอะมาก วันนี้นะครับเริ่มจากที่บ้านเลยนะครับ จะดูหนัง จะดูคลิป YouTube จะฟังเพลง จะเรียนคอร์สออนไลน์ ทุกอย่างเริ่มต้นจากที่บ้านแห่งนี้นั่นเองครับ และสุดท้ายจริงๆนะครับก็คือนี่นะฮะคุณก็ลองนี่นะครับโฟกัสคือช่างสงสัยภาษาอังกฤษที่บ้านสักนิดหนึ่งครับ อย่างเช่น วันนี้เนี่ยนะครับ คุณก็นะฮะหาภาษาอังกฤษนะครับ รอบๆตัวเนี่ยนะครับ แล้วก็เหมือนอู้ อู้นะฮะเจอนะฮะเขาเรียกว่านะฮะในบ้านผมเนี่ยนะครับ มีครุฑเนี่ยนะฮะ อยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะอยากจะทราบเลยนะครับ เอ๊ะครุฑในภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรครุฑครุฑNo Groot โอ้ถ้า Groot เนี่ยจะเป็นมนุษย์ต้นไม้นะฮะในภาพยนตร์พวกมาเวลนะครับผม แล้วก็หาสิครับ ไม่ต้องมาเขียนถามผมนะครับ อาจารย์คริสคะครุฑภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง คุณครับ Google ก็ได้นะครับคุดอ้อการูดาออกเสียงไม่ถูกค่ะ ก็กดปุ่มสิคะ โทรศัพท์ไม่มีลำโพงเหรอ กดปุ๊บ Garuda แล้วถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะจำเนี่ยนะครับ คุณก็เหมือนกับ follow เลย สัปดาห์นี้ follow นะครับ Garuda นะครับ Garuda ต่อไปนะครับก็ดูต่อไปต่อไปหาต่อไปแล้วก็อ้าว เจอแจกันดอกไม้แหมแจกันดอกไม้เลโก้ซะด้วยเนี่ยนะครับเราก็รู้สึกแจกันแจกันแจกันเรียกว่าไรแล้วก็เข้าไปดูปั๊บเนี่ยนะครับ แล้วก็อู้ vase vase โอ้โหนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นภาษาอิตาลีนะครับผม แล้วก็ดูสิครับอุ้ยปรากฏว่ามันมีการออกเสียงสองแบบครับ vase กับ vase นะครับทำยังไงดีคะทำยังไงดีคะก็เลือกสักอันหนึ่งก่อนสิคะ ชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นนะครับ เลือกภาษาอังกฤษที่ชอบก่อนที่ภาษาอังกฤษของคุณจะไปที่ชอบที่ชอบนะครับ vase หรือ vase นะครับ หรือวันนี้เนี่ยนะครับแม่นะฮะก็นั่งกันต่อไปนะครับเราก็เห็นแม่ศัพท์แถวนี้มีอะไรบ้างนะแม่กำแพงก็ wall ประตูก็ door นะฮะ แม่ window ก็หน้าต่างนะครับ พื้นก็ floor แต่อุ๊ เพดาน เพดานไม่รู้นะเนี่ยเพดาน ceiling นะครับผมเราก็พูด ceiling นั่นนะครับ แล้วก็มองหน้ามันแล้วก็ผมบอกเสมอว่าจำเป็นภาพแล้วก็พูด ceiling ceiling นั่นเองนะครับ หรือต่อไปนะครับ ดูไปดูมา เอ๊ะแม่มีอะไรเนาะที่น่าสนใจ อาจจะดูตรงนี้มีโรงรถเนี่ยนะครับ โรงรถก็ไปดูนะครับ garage นะครับ garage นะครับ หันออกไปดูประตูรั้ว ประตูรั้ว gate เอ้ย gate เหมือนกับประตูทางเข้าเครื่องบินที่สนามบินเลยเหรอ ใช่ครับ gate นะครับ อ๋อ แล้วถ้ารั้วล่ะครับรั้วก็คือ fence นั่นเองนะครับfence นะครับ เฮ้ดูต่อดูต่อ ตู้เย็นตู้เย็นเนี่ยนะ ชื่อมันยาวจังเลย refrit เอ้า เอ๊ะทำไมฝรั่งเขาเขียนสั้นๆว่า fridge fridge ใช่ไหมครับ จะเป็น fridge หรือ refrigerator ก็ได้นั่นเองนะครับ นี่เลยนะฮะ หรือวันนี้บ้านผมมีครัว 2 ประเภทนะครับ มีครัวไทยแล้วก็ครัวแบบครัวฝรั่งครัวเตรียมอาหารนะครับ ครัวไทยก็เรียกว่า chicken ส่วนครัวฝรั่งก็เรียก pantry จะบ้าเหรอครับนั่นมันไก่กับกางเกงในนะครับ kitchen กับ pantry นั่นเองนะครับ the pantry นะครับผ้าม่านนะครับผ้าม่านเนี่ยนะครับ ผ้าม่านแล้วก็กดนะ curtain แล้วก็ใส่ curtain curtain F ดังนั้น maintain maintain เนี่ยนะครับก็คืออะไรก็คือรักษาใช่ไหมแต่ภูเขาคือ mountain เหรอ เออ ก็ mountain นี่ mountain ใช่ไหมแต่จะบอกว่า curtain กับ mountain ก็เหมือนกันครับ แต่ maintain เห็นไหมคือฉะนั้นจะบอกนะครับภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ออกเสียงนะครับ เหมือนกันทั้งที่สะกดแบบเดียวกัน ก็มีปัญหาแบบนี้แต่อยากจะบอกเลยนะครับว่าวันนี้อยากรู้ศัพท์อะไร ก็ต้องรีบไปตามหามันนะครับ ก็คือช่างสังเกตและก็ช่างสงสัยอ๋อและอย่าลืมนะครับ อีกหนึ่งช่าง ช่างสนทนา คุยกับฝรั่งก็เยอะๆหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีฝรั่งคุยด้วย วันนี้นะครับผมขอเสนอนะครับ เดี๋ยวผมส่งไปให้คุณนะอาจพร้อมรับไหมครับ วันนี้นะครับผมก็ได้เป่าแล้วก็เสกนะครับ ไปที่บ้านของคุณแล้ว เป็นลูกเทพฝรั่งนะครับเขาชื่อวิลเลียม ต่อไปนี้ไปถ้าคุณไม่มีฝรั่งหรือชาวต่างชาติที่จะคุยด้วยนะครับ <laughs> ให้คุยกับวิลเลียมครับ <laughs> นะครับพูดภาษาอังกฤษกับวิลเลียมนี่แหละครับก็บอกวิลเลียม curtain วิลเลียม vase vase วิลเลียม ceiling นะอ๋อ ceiling อ่ะให้คนที่บ้านก็ถาม เฮ้ย มึงคุยกับใครวะ แล้วก็ตอบเลยครับ คุยกับวิลเลียม เพื่อนฝรั่งคนใหม่ของกู <laughs> เขาคงจะบอก มึงบ้าแล้วป่ะ แต่ถูกต้องครับ อยากเก่งอะไรบางอย่าง ต้องมีลูกบ้า ต้องบ้าซะหน่อย ดังนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับว่า go crazy about English นะครับ บ้าภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ เรียนจากที่บ้านเนี่ยนะครับ ด้วยช่างสังเกต ช่างสงสัย แล้วก็ช่างสนทนา แล้วก็อย่าลืมนะครับ focus follow and finish นะครับ ทุกๆ สัปดาห์ควรจะมีศัพท์ใหม่วลีใหม่ รูปประโยคใหม่ๆนะครับที่คุณจะต้องแบบเจาะจง แล้วก็ตามแล้วก็จบกับมันให้ได้ และถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสะสมไปเรื่อยๆสะสมไปเรื่อยๆนะครับ1ปีมี 52 สัปดาห์ 10 ปีนั่นนะครับก็มี 520 สัปดาห์ ถ้าวันนี้เนี่ยนะครับคุณเอา 520 สัปดาห์ คูณเนี่ยนะครับ10 คำ10 วลีหรือ 10 ประโยคเนี่ยนะครับ แม่เจ้า กูมีภาษาอังกฤษ ที่เอาไปพูดกับเขาได้ ตั้ง 5,000 กว่า unit ตั้ง 5,000 กว่าอย่างนะครับ โอ้โห และนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมพี่น้องชาวไทยจำนวนหนึ่ง ถึงสามารถพูดภาษาอังกฤษได้เป็นพันๆคำเป็นพันๆประโยค เขาก็ไม่ได้มีผัวเมียฝรั่ง ไม่ได้ไปอยู่เมืองฝรั่ง ไม่ได้ไปเรียนโรงเรียนฝรั่ง แต่เขาเอาโลกฝรั่งมาอยู่ที่บ้านของเขานั่นเองครับ
His name is Christopher Wright. He teaches English to Thais. He creates English design, entertains, teaches with fire.